สวัสดีครับ วันนี้ Steel's story นะครับ จะมาทำไอศครีมสูตรน้ำผลไม้นะครับ ประกอบมีอะไรบ้างนะครับ ก็นมเปรี้ยวนะครับ รส ผลไม้รวม รสสตรอเบอรี่ รสส้ม โอวัลตินครับ รส ลิ้นจี่นะครับ อันนี้รส ผลไม้ แบบเสาวรสหรือเปล่าครับ ก็มีไม้ไอศครีมนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ แรกนะครับ อันนี้เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะครับ เอานมมาเจาะนะครับ เจาะเพื่อจะเสียบไม้นะครับ ลองเสียบไม้ดูนะครับ ได้ไหม โอเค ต่อไปสตรอเบอรี่นะครับ ผลไม้รวมนะครับ ในรสโอวัลตินนะครับ จะทำให้เด็กๆชอบกิน สิ่งที่มีประโยชน์นะครับ โอวัลติน ไอศครีมครับ รอดูครับ จะเป็นยังไง ลิ้นจี่ โอ้ อันนี้ถ้าทำเสร็จน่าจะแท่งใหญ่นะ นี่ น่าจะเป็นเสาวรส โอเค พร้อมแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาแช่นะครับ โอเค คราวนี้เราจะเอาไอศกรีมที่เราทำไว้แล้วนะครับ ที่เสียบไม้แล้ว เอามาแช่ตู้เย็นนะครับ นี่คือ ไอติมที่เราทำไว้แล้วนะครับ ตู้เย็นต้องเป็นตู้เย็นที่ มีช่องฟรีซนะครับ ที่สามารถแช่ไอศครีมได้นะครับ มาจัดเรียงกันเลยนะ โอเค โอวัลติน สตรอเบอรี่ รสส้ม ผลไม้รวม ลิ้นจี่นะครับ สับปะรดป่ะครับ นี่ป่ะโอเค แช่ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะครับ ว่าไอศครีมที่ แช่ไว้ จะเป็นยังไงนะครับ จะอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามดูนะครับ ได้เวลานะครับ มาดูแล้วนะครับว่าไอศครีมของเราจะเป็นหรือยังนะครับ มาดูพร้อมกันไปเลยนะครับ เปิดตู้เย็นดูนะครับ เย้ มาแล้วนะครับ ไอศครีมของเรา ไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นไงบ้าง ว้าว อันแรกไอศครีมโอวัลติน นะครับ แข็งแล้วนะครับ ไม่หล่นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง ครีมสตรอเบอรี่ โอเค ไม่หล่นแล้วนะครับ ไอศครีม รสส้ม ไอศครีมรส ผลไม้รวม เย้ ไอศครีมนะครับ โอลิ้นจี่นะครับ ก็ไอศครีมรสตัวครับ เย้ อันนี้คือผลงานของเราครับ เดี๋ยวเราจะไปแกะดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เย้ ไอศครีมพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ